Tick tock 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 tick tock tock tick tock tock tick tock tock tock.
ค่ะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ ก็มาพบกับครูก้อยเช่นเดิมนะคะ สำหรับวันนี้เนี่ยคุณครูจะสอนให้เด็กๆเข้าใจในเรื่องของการสืบพันธุ์ของดอกนะคะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยเด็กๆจะต้องมาดูว่าส่วนประกอบของดอกนั้นมีอะไรบ้างนะคะ โดยดอกไม้เนี่ยถือว่าเป็นอวัยวะสำคัญที่ทำในหน้าที่ในการสืบพันธุ์ของดอกนั่นเองนะคะ เป็นส่วนโครงสร้างของพืชที่เป็นไงคะเด็กๆ ใช่ค่ะ พัฒนามาจากกิ่งและใบนะคะ ดอกแต่ละดอกเนี่ยมักมีขนาดรูปร่างแล้วก็สีสันที่แตกต่างกันไปนะคะ ตามชนิดของพันธุ์พืช ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเรามักจะเห็นดอกไม้มีสีสันสวยงามใช่ไหมคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีกลิ่นที่หอม แต่ภายในเนี่ยมีโครงสร้างที่โดดเด่นที่ช่วยส่งเสริมในกระบวนการสืบพันธุ์ด้วยนะคะ และก็เป็นสิ่งที่เป็นไงคะ ดึงดูดให้เหล่าแมลงเนี่ยเข้ามาช่วยในการผสมเกสรนั่นเองนะคะ อ่ะทีนี้เด็กๆมาดูส่วนประกอบที่ครูว่าเนี่ยมีอะไรบ้าง โดยเราจะเรียงจากด้านนอกสุดเข้ามาในสุดนั่นเองนะคะ โดยเริ่มจากหนึ่งก็คือฐานรองดอกนะคะ ซึ่งฐานรองดอกเนี่ยมักจะมีสีเขียวเพื่อช่วยรองรับ ดอกทั้งหมดเอาไว้นะคะ ถัดเข้ามาค่ะจะเป็นกลีบเลี้ยง ซึ่งกลีบเลี้ยงเนี่ยจะเป็นโครงสร้างห่อหุ้มด้านนอกสุดของตัวดอกเอาไว้นะคะ มักจะมีส่วนสีเขียวคล้ายกับใบไม้นะคะ ทำไมถึงมีสีเขียวรู้ไหมคะ ถูกต้องค่ะ เนื่องจากว่ามีคลอโรฟิลล์อยู่ภายในนะคะ ที่ช่วยในการสังเคราะห์แสงนั่นเองนะคะ ส่วนนี้เนี่ยจะเป็น ส่วนที่ห่อหุ้มอันตรายให้แก่ดอกนั่นเองนะคะ ถัดเข้ามา เป็นอะไรคะเด็กๆ ถัดเข้ามาก็จะเป็นชั้นของกลีบดอกนั่นเองนะคะ กลีบดอกเนี่ยมักจะมีสีสันสวยงามนะคะ เนื่องจากว่าทำไมลูก ใช้ในการล่อแมลงนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอม เย้ายวนให้แมลงเนี่ยทำไมคะ เข้ามาตอมดอมกลิ่นนะคะ แล้วก็ มาโดนต่อมน้ำหวานบริเวณโคนของกลีบดอกนะคะ ตรงส่วนนี้เนี่ยจะช่วยดึงดูดแมลงให้เข้ามาช่วยผสมเกสรนั่นเองนะคะ ต่อไปก็คือถัดเข้ามาเป็นเกสรเพศผู้นะคะ ในส่วนของเกสรเพศผู้มีส่วนประกอบด้วยกันสองส่วนคืออับเรนูและก็ก้านชูอับเรนูส่วนที่ยาวๆชูอยู่ตรงนี้นะคะ มาดูก่อนอับเรนูทำหน้าที่อะไร อับเรนูเนี่ยจะมีถุงเรนูขนาดเล็กนะคะ ซึ่งข้างในเนี่ยจะบรรจุละอองเรนูไว้เต็มเลยนะคะ โดยลักษณะเนี่ยจะมีเม็ดขนาดเล็กสีเหลืองจำนวนมากนะคะ ผิวของเรณูเนี่ยแตกต่างกันไปตามชนิดของพืชนะคะ โดยที่เมื่อดอกเจริญเต็มที่แล้วเนี่ยถุงละอองเรณูจะแตกออกนะคะ ทำให้ละอองเรณูปลิวไปตกลงบนยอดเกสรเพศเมียเพื่อสร้างสเปิร์มที่ใช้ในการสืบพันธุ์ต่อไปนะคะ ทีนี้เนี่ยจำนวนของเกสรเพศผู้จะมากหรือน้อยเนี่ยแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับชนิดของพืชดอกนั้นๆนะคะ ต่อไปเด็กๆมาดูก่อนนะคะ ในส่วนของก้านชู อับเรณูนะคะ ส่วนนี้เนี่ยจะอยู่ ถัดถัดลงมานะคะ เป็นตัวก้านที่ชู อับเรณูเอาไว้นะคะ ซึ่ง ลักษณะจะเป็นเส้นที่อยู่รวมกันเป็นกลุ่มหรือหรือแยกออกจากกันเป็นอิสระนะคะ มีขนาดและความยาวแตกต่างกันไปตามชนิดของพืช โอเค ต่อไปมาดูเกสรเพศเมียค่ะ เกสรเพศเมียที่ด้านในสุดเนี่ย เป็นส่วนที่อยู่ด้านในสุดของดอกประกอบด้วยอะไรบ้างคะ มียอดเกสรเพศเมีย ก้านเกสรเพศเมีย รังไข่ แล้วก็ออวุ้นนั่นเองนะคะ ทีนี้มาดูก่อนค่ะ ยอดเกสรเพศเมีย คือส่วนที่มีลักษณะโปร่ง พองนะคะ ออกมาเป็นตุ่มแผ่แบน แล้วก็เป็นแฉกๆนะคะ เป็นพูๆเนาะ ทีนี้เนี่ยด้านบนจะมีน้ำหวานเหนียวข้น หรือขนเล็กๆที่คอยจับละอองเรณูที่ลอยมาติดนั่นเองนะคะ มาดูต่อค่ะ ก้านเกสรเพศเมีย ตรงส่วนนี้เนี่ยมีลักษณะเป็นเส้นหรือก้านขนาดเล็กที่เชื่อมต่อจากยอดเกสรเพศเมียนะคะ แล้วก็ลงมาสู่รังไข่นะคะ เพื่อเป็นเส้นทางให้สเปิร์มเคลื่อนตัวเข้ามาปฏิสนธิกับไข่ภายในนั่นเองนะคะ ต่อไปรังไข่ค่ะ กระเปาะตรงนี้เนาะ มีลักษณะที่เป็นกระเปาะพองโตยึดหรืออาจฝังอยู่กับฐานรองดอกก็ได้นะคะ ภายในเนี่ยมีห้องขนาดเล็ก นะคะ ซึ่งข้างในเนี่ยจะมีตัว ออวุ้น อยู่นั่นเองนะคะ ทีนี้ต่อค่ะ ภายในออวุ้น ข้างในออวุ้นอีกนะคะ ก็จะมีตัวเซลล์ไข่ ซึ่งเซลล์ไข่ก็จะเป็นเซลล์สืบพันธุ์ของเพศเมียนั่นเอง โอเคนะคะ ในส่วนนี้เด็กๆเข้าใจเนาะ ไปต่อค่ะ ต่อไปเกสรเพศผู้นะคะ เหมือนที่ครูบอกเมื่อกี้ก็คือจะทำหน้าที่สร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ โดยหนึ่งเนี่ยจะต้องมีตัวอับละอองเรณูซึ่งเป็นเม็ดเล็กๆสีเหลืองๆผงสีเหลืองๆเนี่ยค่ะ ข้างในก็จะมีละอองเรณูที่เป็นเซลล์สืบพันธุ์ของเพศผู้นั่นเองนะคะ แล้วก็ตรงส่วนยาวๆก้านยาวๆตรงนี้เป็นก้านชูอับละอองเรณูค่ะ ต่อไปเกสรเพศเมียนะคะ เด็กๆจะทำหน้าที่สร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศเมีย หรือเรียกง่ายๆว่าเซลล์ไข่นั่นเองนะคะ ส่วนประกอบของเกสรเพศเมียเนี่ยเหมือนที่ครูบอกเมื่อกี้ก็คือยอดเกสรเพศเมีย ก้านเกสรเพศเมีย ถัดลงมาข้างในตรงกระเปาะตรงนี้ก็คือรังไข่ ภายในรังไข่มีออวุลและภายในออวุลก็จะมีเซลล์ไข่ซึ่งเป็นเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียอยู่นั่นเองนะคะ อันนี้ลักษณะของดอกชบาจริงๆนะคะ เวลาเราผ่าออกมาแล้วนักเรียนจะเห็นลักษณะ ชัดเจนแบบนี้นะคะ อันนี้ของดอกกุหลาบนะคะ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยเป็น อ่า เป็นดอกที่สมบูรณ์เพศทั้งคู่นะคะ ทีนี้การสืบพันธุ์ของดอกมาดูก่อนนะคะ การสืบพันธุ์ของดอกเนี่ยมีด้วยกันสองประเภทนั่นเองนะคะ เด็กๆ โดยหนึ่งเนี่ยเป็นการสืบพันธุ์แบบการถ่ายละอองเรณูภายในดอกเดียวกัน สามารถเกิดขึ้นได้ในดอกเดียวกันเลยนะคะ ต่อไปเป็นการ cross หรือการข้าม เป็นการสืบพันธุ์แบบข้ามดอกนะคะ จะถ่ายละอองเรณูจากดอกหนึ่งไปยังอีกดอกหนึ่งนั่นเองนะคะ เด็กๆ ตรงนี้เดี๋ยวครูจะอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งนะคะ ทีนี้มาต่อนะคะในเรื่องของการสืบพันธุ์ของดอกมีด้วยกัน ตามลำดับขั้นตอนดังนี้นะคะ หนึ่งคือการถ่ายละอองเรณูเนี่ย เป็นกระบวนการที่ละอองเรณูนะคะไปตกลงบนยอดเกสรเพศเมียนะคะ ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ อย่างเช่นละอองเรณูปลิวไปตามแรงลมแล้วไปตกลงบนยอดเกสรเพศเมีย หรืออาจเกิดขณะที่มีตัวกลางในการผสมเกสร อย่างเช่นแมลงมาช่วยในการผสมเกสรนะคะ หรือเกิดจากความตั้งใจของมนุษย์ก็ได้ที่จะช่วยในการถ่ายละอองเรณูนั่นเองนะคะ ซึ่ง เหมือนที่ครูบอกเมื่อกี้เลยก็คือ การถ่ายละอองเรณูเนี่ยสามารถเกิดได้ ภายในดอกเดียวกันก็ได้นะคะ โดยที่เป็นการถ่ายละอองเรณูภายในต้นเดียวกันค่ะ อย่างเช่น ต้นกล้วยไม้นะคะ ชนิดหนึ่งเนี่ยจะมีกลิ่นคล้ายกับผึ้งตัวเมียนะคะ ทำให้ผึ้งตัวผู้เนี่ยมาดูดกินน้ำหวานและได้ถ่ายละอองเรณูให้ดอกอื่นๆ แต่ถ้าไม่มีผึ้งเนี่ยเกสรตัวผู้ก็จะโค้งลงมา แล้วก็มีการถ่ายละอองเรณูในดอกเดียวกันได้นั่นเองนะคะ ส่วนการถ่ายละอองเรณูแบบข้ามดอกเนี่ย การถ่ายละอองเรณูแบบข้ามดอกเนี่ยจะ เริ่มจากต้นพืชหนึ่งไปยังอีกต้นพืชชนิดหนึ่งนะคะ ที่เป็นชนิดเดียวกัน แต่ถ้าเป็นพืชต่างชนิดกันจะไม่สร้างหลอดละอองเรณูนะคะ ละอองเรณูจะถูกพาไปโดยลมหรือแมลงที่ไปกินน้ำหวานในดอกไม้อย่างเงี้ยค่ะ โอเคนะคะ ลักษณะก็คือตัว ละอองเรณูเนี่ย ก็จะปลิวตามลมเนาะ ปลิว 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 ปลิวมา แล้วก็มาตกลงบนยอดเกสรเพศเมียนั่นเองนะคะ ขั้นตอนนี้เราเรียกว่าขั้นตอนการถ่ายละอองเรณูนะคะเด็กๆ ทีนี้ปัจจัยที่ช่วยในการถ่ายละอองเรณูที่เป็นตัวพามาเนี่ยนะคะ หนึ่งก็คือน้ำ น้ำเป็นตัวช่วยเหมือนกันนะคะ อย่างเช่นเวลาฝนตกเนี่ย น้ำมันก็จะกระเด็นมาทำให้ละอองเรณูจากดอกหนึ่งไปตกอีกดอกหนึ่งได้นะคะ ต่อไปลม ลมมันก็จะพัดปลิวนะคะ แมลง แล้วก็ตามด้วยมนุษย์นั่นเองนะคะ ต่อไปการปฏิสนธิก็คือกระบวนการที่เซลล์สืบพันธุ์เพศผู้หรือละอองเรณูนะคะ เข้าไปผสมกับเซลล์สืบพันธุ์เพศเมีย โดยที่ เอ่อ เริ่มจากเมื่อเกิดการถ่ายละอองเรณูเนี่ย ละอองเรณูจะตกลงบนบริเวณยอดเกสรเพศเมียใช่ไหมคะ ซึ่งยอดบนบริเวณยอดเกสรเพศเมียเนี่ยจะมีน้ำเมือกเหนียวๆที่ดักจับละอองเรณูเอาไว้นะคะ จากนั้นเมื่อมีสภาพที่เหมาะสมเนี่ยละอองเรณูจะงอกหลอดและมีการเจริญของท่อเรณูเพื่อเข้าไปผสมกับเซลล์ไข่ภายในนั่นเองนะคะ ทำให้เกิดการปฏิสนธิเกิดขึ้น โอเคไหมคะ อ่า เริ่มจากละอองเรณูจะสร้างหลอดละอองเรณูเข้ามาบริเวณรังไข่ จากนั้นเจาะเข้ามา ผ่านออวุลและเข้าไปผสม เกิดการปฏิสนธิภายในระหว่างสเปิร์มกับเซลล์ไข่นั่นเองนะคะ ผลที่ได้ส่วนนี้เด็กๆต้องจำเลยนะคะว่าหลังจากที่มีการปฏิสนธิหรือมีการสืบพันธุ์เสร็จเรียบร้อยเนี่ยส่วนไหนเจริญไปเป็นส่วนไหนบ้าง รังไข่เจริญไปเป็นผลเด็กๆต้องจำนะคะ ส่วนออวุลเจริญไปเป็นเมล็ด ผนังรังไข่ก็เจริญไปเป็นเปลือกและเนื้อของผลไม้ต่อไปนะคะ ส่วนเซลล์ไข่ เซลล์ไข่ที่อยู่ด้านในสุดนะคะ เมื่อผสมกันแล้วเนี่ยจะเจริญไปเป็นต้นอ่อนที่อยู่ภายในเมล็ดนั่นเองนะคะ ส่วนเยื่อหุ้มออวุลด้านนอกเนี่ยก็จะเจริญไปเป็นเปลือกหุ้มเมล็ดต่อไปนั่นเองนะคะ ส่วนประกอบอื่นๆของดอกเนี่ยก็จะเหี่ยวแห้งแล้วก็สลายตัวไป เป็นแบบนี้ต่อไปนั่นเองนะคะ ในส่วนนี้เด็กๆเข้าใจนะคะ และก็หนูต้องจำเลยท่องเลย รังไข่ไปเป็นผลออวุลเป็นเมล็ด รังไข่เป็นผลออวุลเป็นเมล็ด อันนี้ที่ข้อสอบออกบ่อยๆนั่นเอง พูดง่ายๆ หนูนึกถึงผลไม้นะคะ รังไข่เนี่ยอยู่ด้านนอก ถัดจากรังไข่เป็นออวุลใช่ไหมคะ แล้วข้างในออวุลก็จะมีเซลล์ไข่ นึกตามลำดับขั้น เพราะฉะนั้นด้านนอกเนี่ยเขาบอกว่ารังไข่เจริญไปเป็นผล หนูก็นึกถึงผลไม้ลูกหนึ่ง ข้างนอกเป็นผล ข้างในเป็นเมล็ด และข้างในเป็นข้างในของเมล็ดก็จะเป็นต้นอ่อนที่อยู่ภายในเมล็ดอีกที เป็น เป็นตามลำดับขั้นแบบนี้นะคะ
Tok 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 tik tok tik tok tok tik tok tok tok.